สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาตึกแหครับ ตึกแหหนองสาครับผม ลูกหลานเพิ่นมาเยี่ยมบ้านครับ ก็เลยพากันมาเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราพี้ล่ะครับผม แต่มื้อนี้มีลมนะพี่น้อง ลมก็อยากแรงแหน่จักหน่อยอยู่ครับ แต่ก็บ่ถึงกับหนาวเนาะ ช่วงนี้มันช่วง หน้าแล้งครับ ก็พอดีเย็นสบายนะครับพี่น้อง
บ่อยู่
ปลาก็ได้พอกินครับ มีโต
มันรู้ก็
งามแหน่ โตน้อยโตใหญ่ล่ะครับ
เหยียบแล้วก็จับหัว
หนองสากับหนองน้อยๆครับพี่น้อง
มือ
ใหญ่อยู่
ไปแล้วครับ
โซ่ไอ้ที่
พาลูกพาหลานต่างมาเอาบรรยากาศครับ
โอ้สองตัวเลย โอ้ยสองตัวเลย โอ้ย แม่ครับ
ไอ้ เขาเป็นน้อง เขาเป็นน้องไอ้ห้อง
แม่ผมเลยงงผมงงเนาะน้อง
ปลาปีนี้ก็บ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่าอั่นเพิ่นแล้งครับ น้ำแกงน้ำหยังก็บ่มีเลยปีนี้ ปลาอยากอึดอยู่ครับผม
กินเด้อนี่ ภาษาภาษา จำน้ำหลงอยู่ ว่า ทุกเรื่องอยู่นี่ นะเหยียบตีนเลยจะพอพาเด้อจะพอเขาพาเด้อมันออกแล้วบ่
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ถ้าทำหมูหรอก อุ้ยทำมันละ
ผมว่านี่อยู่
นี่อยู่บ่
แต่ต่ำนี่แค่นี้ เพื่อนต่ำนี่แค่นี้
นั่นหรอให้พ่อเราเอาเฮ้ยนี่ไงเพื่อน
นี่ว่า
นี่ว่าว่าแม่น นี่นี่ตัวหน่อแมนสมเถอะ ออกออกออก โอ้ยออกเนี่ย
ออกแล้ว
ไปค้ำตัวน้อยเว้ย ว่าบายตัวใหญ่บายตัวน้อยเพื่อนตัวแมนดอก
เออ
แน่
พอคือเบิ่งว่ะ
เออนั่นแล้ว เอาไหนครับ
ไข่แปดโล
เริ่มหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง แบ่งหน้าที่กันครับ ให้น้องชายขึ้นมาเป็น กุ๊กแล้วครับบัดนี้ ปิ้งปลาครับพี่น้อง เด็กๆว่าหิวข้าวแล้วพ่อว่าซั่น
พริกเซล
บ่ได้เตรียมหม้อเตรียมหยังมาครับพี่น้อง เฒ่าพ่ออยู่เรือนเพิ่นว่าอั่นมันหนองน้อยน้อยเด้น้ำบ่หลายว่าซั่นจักมีบ่มีเพิ่นว่า พากันไปเบิ่งซะก่อนเลาว่า ก็เลยบ่ได้เตรียมหม้อเตรียมหยังมาครับ คันรู้ว่าสิมีปลาแนวนี้บ่โอ้ยเตรียมหม้อมาต้มแล้วพี่น้อง ก็เลยได้กินตั้งแต่ปิ้งปลานี่แหละครับ ข้าวห่มครับพี่น้อง
ไอ้หอยอยู่
แต่งว่าข้าวแล้วครับ
ลูกไผ่ ลูกตัวไผ่
มาครับกินนำกันครับผม
ตัวบ่
คนบางคนก็
เด็กๆหิวข้าวครับพี่น้อง ลงมือก่อนเลยเด็กๆก็ได้
เห็นว่าตอนเขาไหว
เผาปลาแบบบ้านๆเลยครับพี่น้องแจ่วก็เอามาอยู่ครับแจ่วแต่บ่ได้เตรียมหม้อมา
นี่
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากช่องน้อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ช่องพ่อใหญ่ดาวกับบ่าวป๋อครับ